เปิดโลกกว้างคลังภาษาไทย ฟังง่ายๆได้สาระ หลักภาษาวรรณคดี เรื่องเล่า ตำนาน นิทาน นิยาย หืม เปิดฟังได้เลย ลับลมคมไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง prd7podcast ลับลมคมไทยในวันนี้อยู่กับดิฉันพันวิภาราษฎรนิยมเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวความรู้ของคำบอกเวลานะคะที่เรียกว่าโมงทุ่มแล้วก็ตีแน่นอนนะคะว่าเราใช้สามคำนี้เนี่ยเป็นคำบอกเวลาในหลายๆช่วงเวลาของวันนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะจะไปเปิดหัวกันด้วยประโยคที่ว่าพรุ่งนี้ฉันมีนัดตอนสิบโมงหรือว่าฉันทำงานตั้งแต่เก้าโมงเชื่อไหมคะว่าสองประโยคนี้เนี่ยเราฟังกันจนชินละแต่ว่าเป็นการเรียกเวลาที่ไม่ถูกต้องตามแบบโบราณนะคะแต่คนส่วนใหญ่เข้าใจทางนี้เนี่ยที่ต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะว่าคำว่าโมงทุ่มแล้วก็ตีเป็นคำที่คนไทยในสมัยก่อนเนี่ยใช้เรียกช่วงเวลาที่ต่างกันนะคะโดยใช้การตีฆ้องแล้วก็ตีกลองเพื่อเป็นสัญญาณบอกเวลาอย่างเช่นคำว่าโมงเนี่ยเป็นคำที่เลียนเสียงฆ้องนะคะเวลาตีก็จะมีเสียงมงมงก้องกังวานแบบนี้ส่วนคำว่าทุ่มทุ่มก็มาจากเสียงกลองนั่นเองค่ะทีนี้เราไปดูว่าโมงทุ่มและตีแบ่งเวลาออกอย่างไรบ้างนะคะพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อธิบายเกี่ยวกับการนับเวลาของไทยไว้ดังต่อไปนี้ค่ะคำว่าโมงนะคะเป็นการนับเวลาตามประเพณีในเวลากลางวันก่อนเที่ยงวันก็คือตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาให้เราเรียกว่าโมงเช้านะคะถึง ห้าโมงเช้าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลขแปดก็จะเรียกว่า สองโมงเช้าถ้าเป็นเลขสิบก็จะเรียกว่า สี่โมงเช้านั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นที่เราเรียกกันทุกวันนี้นะคะอย่างเช่นฉันมีนัดตอน สิบโมงเอาเลขมาเรียกเนี่ยจึงผิดนะคะต้องเรียกว่าฉันมีนัดตอน สี่โมงเช้าหรือฉันทำงานตั้งแต่ เก้าโมงก็ผิดเช่นเดียวกันนะคะต้องใช้คำว่าฉันทำงานตั้งแต่ สามโมงเช้านั่นเองค่ะแต่ว่าสมัยนี้คนเราเรียกตามตัวเลขที่ปรากฏก็จะทำให้ง่ายต่อความเข้าใจนั่นเองค่ะแต่ว่าก็จะมีอยู่บ้างนะคะคนที่เรียกแบบโบราณก็คือตื่นสามโมงเช้าไปไหนไปวัดสี่โมงเช้าคนที่พูดแบบนี้อย่าไปงงแล้วก็ไปหาว่าเขาพูดผิดนะคะเพราะว่าเขาเรียกได้ถูกต้องตามหลักเวลาโบราณนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเป็น สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงวันเนี่ยก็จะนิยมเรียกว่าเที่ยงวันถูกต้องแล้วหรือว่าเที่ยงก็ได้นะคะ แต่ถ้าหลังจากเที่ยงวันก็คือตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาตรงนี้เราเรียกว่าบ่ายโมงถึงบ่ายห้าโมงได้ตามปกติซึ่งก็ตรงกับที่เราเรียกกันอยู่ปัจจุบัน แต่ถ้าเป็น สิบแปดนาฬิกานะคะหรือว่าหกโมงเย็นก็นิยมเรียกว่าหกโมงเย็นหรืออีกครั้งอีกครั้งหนึ่งก็คือย่ำค่ำนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าทุ่มนะคะที่เลียนเสียงกลองหมายถึงวิธีการนับเวลาตามประเพณีโบราณนะคะสำหรับหกชั่วโมงแรกของกลางคืน ก็คือตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาก็เรียกเหมือนปัจจุบันนะคะว่า หนึ่งทุ่มถึง หกทุ่มแต่ หกทุ่มปัจจุบันนี้ไม่นิยมเรียกแล้วนะคะจะนิยมเรียกคำว่าสองยามนั่นเองหรือว่าเที่ยงคืน นะคะส่วนคำว่าตีตีนั้นหมายถึงนับเวลาตามประเพณีในช่วงเวลากลางคืน หรือว่าหลังเที่ยงคืน นะคะตั้งแต่ หนึ่งนาฬิกาไปจนถึง หกนาฬิกาเรียกว่าตีหนึ่งถึงตีหก สมัยก่อนก็ยังนิยมเรียกว่าตีหกนะคะแต่ว่าสมัยนี้ไม่นิยมเรียกว่าตีหกแล้วนิยมเรียกว่าย่ำรุ่งนั่นเองค่ะหรือว่าหกโมงเช้า เพราะฉะนั้นนะคำว่าโมงคำว่าทุ่มแล้วก็คำว่าตีเป็นคำเลียนเสียงการตีฆ้องแล้วก็ตีกลองนั่นเองนะคะแต่การเรียกเวลาในตอนเช้าอย่าไปสับสนกับผู้ที่ยังเรียกเวลาในแบบโบราณเพราะว่าเขาใช้คำได้ถูกกว่าเรานะคะเอาเป็นว่าความเข้าใจในเรื่องภาษาอาจจะมีการพัฒนานะหรือว่ามีการเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่สมัยโบราณถ้าเราเข้าใจสื่อสารกันและนัดเวลาได้อย่างถูกต้องก็เอาเป็นว่าสื่อสารได้อย่างถูกต้องชัดเจนและตรงตามวัตถุประสงค์ถือว่าไม่เป็นอะไรค่ะแต่ถ้าถูกต้องตามหลักทฤษฎีตามหลักภาษาหรือตามหลักโบราณก็อาจจะมีผิดกันอยู่บ้างนะคะเอาเป็นว่าถ้าเราสื่อสารแล้วนัดแล้วตรงเวลาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ เอาละค่ะลับลมคมไทยในวันนี้ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนนะคะสั้นๆง่ายๆได้ใจความได้สาระนอนหลับสบายครั้งหน้าลับลมคมไทยจะนำเสนออะไรมาติดตามกันนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่กับลับลมคมไทยโดย พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast ทุกวันอังคารเวลา สิบแปดนาฬิกา คลังภาษาไทยฟังง่ายๆได้สาระกับลับลมคมไทย